หาบอส
หนีมาหาบอส
บอสอยู่นู่น
เลนมาแล้วเลนปลดประจำการแล้ว
ฟูเฮาไง
โซนิกแบง
เออใช่ใช่ใช่
ฟูเฮาตัวจริงอ่ะ
หนีมาหาบอส
บอสอยู่นู่น
ผิดพลาดซะแล้วพี่
เพิ่งมานานแล้วนะพี่ลี
พวงกุญแจอีกนะ
ฟิตนะตอนนี้ฟิตที่บ้าน
ฟิตยังไงอะ
เปิดเลย
ฟิตยังไงอะ
แน่จริงอ่ะ
เดี๋ยวดิ
คุยอะ
มันค่อยๆสะสมไปเรื่อย
เริ่มจากหนึ่งสะสมคุ้ม
ๆเดี๋ยวให้ให้ให้ดูให้ดูให้ดูทีเดียวแบบ
ใช่ไหม
นี่เลย
แพ็กก่อน
สู้พี่ซันนี่ได้ไหมอ่ะ
ชิวๆจัง
ได้แบบพี่ซันปั๊บจะมาเปิดโชว์เลยใช่ปะ
รออยู่
มากันนานยังฮะ สามครึ่ง
กลัวตกรอบ
สามครึ่ง
ก็ไปมาเร็วไงปกติ
รอพี่โชเลยนะ พี่โชยังมาไม่ถึง
กะเวลาถูกแล้วอย่างนี้
ตั้งแต่วันนั้นรอเขานานเลยมา
พี่โชถึงไหน
หลังจากนั้นมาไปมา
คิดว่ามันจะติดไงปกติ
ไลน์ไปถามแล้วไง
หายไปแล้วพี่โชยังไม่ตอบ
ไม่ตอบใช่ปะ
พี่โชคมากำลังจะมา
ถ่วงเวลา
ถึงไหนแล้ววะ
ขอภาพหน่อย
ลืมดีกว่าวะ
โทรหาเลย